สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับผมตั้งใจจะมาย้ายนะครับ อ้อยเนาะก็เป็นอ้อยนะครับสิงคโปร์ นะครับ ไปปลูกนะครับที่หลุมผมเตรียมไว้นะครับ ผมวางท่อนพันธุ์ปลูกนะครับ ไว้บนกองปุ๋ยหมักนะท่านผู้ชมนะครับ ปุ๋ยหมักตรงนี้ก็นะครับได้จากนะครับ มูลวัวแห้งนะครับผสมกับ นะครับใบอ้อยที่เราสางออกท่านผู้ชม นะครับ แต่ก่อนนะครับเขาก็ เต็มนะท่านผู้ชมนี่นะครับ เต็มตะข่ายเนี่ยครับ ทีนี้เขายุบลงนะท่านผู้ชมตอนนี้เหลือก็ประมาณสักศอกหนึ่งเนาะนะครับ ทีนี้ปุ๋ยนะครับที่อยู่ในคอกนะครับหรือว่าอยู่บนกองนี้นะท่านผู้ชม นะครับก็ถือว่าเขาใช้ได้ปกตินะครับ สังเกตได้จากนะครับต้นอ้อยที่เราปลูกนะครับ ใบเขาจะเขียวนะครับท่านผู้ชมนะครับ ถ้าเรามาวางนะครับ ปุ๋ยหมักนะครับยังไม่ได้ที่เต็มที่เนี่ยเวลาเขางอกขึ้นมาเนี่ยนะครับแน่นอนนะท่านผู้ชมนะครับ เขาต้องเจอนะครับ ปุ๋ยนะครับที่ยังไม่เป็นเนาะก็หมายความว่ายังไม่ย่อยสลายดีเนี่ยนะครับก็ส่งผลต่อ นะครับต่อลำต้น หรือว่าต่อใบของเขาที่ นะครับที่เขางอกออกมาแล้วก็ปรากฏนะครับให้เราได้เห็นนะท่านผู้ชมนะครับ ครับวันนี้ผมก็จะย้ายนะครับ ไปสองท่อนนะท่านผู้ชมนะครับ จะได้ดูรากไปพร้อมๆกันว่ามันเป็นยังไงนะครับ ครับท่านผู้ชมนะครับ การแตกหน่อก็ดีนะท่านผู้ชมเนาะนะครับ เมื่อวานผมก็ลงคลิปอยู่ว่า นะครับ เวลาปลูกอ้อยเนี่ยนะครับเราเริ่มปลูกใหม่ๆนะครับ สิ่งที่เน้นก็คือเรื่องนะครับระยะเริ่มแรกของอ้อยเนาะก็คือ พยายามให้ธาตุไนโตรเจนเขา มากสักหน่อยเนาะเพราะว่ามันสูงต่อการนะครับ แตกหน่อ นะครับหรือสร้างหน่อของเขานะครับขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะย้ายไปปลูกนะท่านผู้ชมเนาะนะครับ พอดีผมได้เตรียมหลุมไว้แล้วท่านผู้ชมนะครับ ผมจะเอามาปลูกสัก2ต้นนะครับ นี่ฮะนะครับ ทีนี้หลุมของผมเนี่ยผมเตรียมอะไรมั่งนะครับ ก็นะครับประกอบด้วยปุ๋ยหมักนะท่านผู้ชมจากขี้วัวนะครับผสมฟางนะครับ ก็หมักไว้ประมาณนะครับไม่ต่ำกว่า3เดือนท่านผู้ชม นะครับ หลังจากนั้นนะครับเรานำไปตากแดดสัก 2-3 แดดเนาะก็นำมาใช้นะครับ หลังจากปุ๋ยหมักก็มีปุ๋ย ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดนะครับ ประมาณ2กำมือนะครับ แกลบดิบเก่านะครับ ประมาณครึ่งถ้วยนะครับ แกลบดำเก่าประมาณครึ่งถ้วยนะครับ แล้วก็ปูนขาวนะท่านผู้ชมนะครับ ทีนี้ผมก็คลุกเคล้านะครับคลุกเคล้าโดยใช้น้ำเป็นตัว ละลายเนาะนะครับคลุกเคล้าให้ดีๆเนี่ยนะครับ ตีเป็นเลนนะท่านผู้ชม นะครับ เวลาวางเราก็วางง่ายๆท่านผู้ชม นะครับ ครับปลูกแบบนี้ มันทำให้อ้อย ตั้งตัวได้เร็วนะท่านผู้ชมนะครับ ถ้าเราย้ายต้นกล้าไปปลูกแล้วก็เอาไปฝัง ก็รดน้ำบางทีนี่ถ้าน้ำไม่ถึงเนี่ย นะครับ มันจะส่งผลต่อรากอ่อนเนาะรากอ่อนที่เขาไม่โดนน้ำนะครับ มันก็ทำให้อ้อยนะครับ จะงักนะครับ ครับก็ประมาณนี้ท่านผู้ชมเนาะ นะครับอันนี้ก็คือ ลักษณะการปลูกของผมนะครับผมจะปลูกแบบนี้ท่านผู้ชม กรณีเรา ย้ายต้นกล้าหรือมีต้นกล้ามาปลูกนะครับ ครับวันนี้ก็นำคลิปเล็กๆน้อยๆนะครับ มาฝากท่านผู้ชมเนาะกรณีว่า ถ้าเราจะปลูกอ้อยเนี่ยนะครับ กรณีย้ายต้นกล้าเนี่ยนะครับ ถ้าเราปลูกแบบหลุมเนี่ยนะครับ ควร ผสมคลุกเคล้านะครับพวกวัตถุดิบนะครับ เพื่อเป็นธาตุอาหารสำหรับอ้อยนะครับ เป็นพื้นฐานก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ ค่อยมาคลุกเคล้านะครับ วัตถุดิบนะครับ โดยมีน้ำเป็นตัว ละลายให้ส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ นี่ฮะนะครับผมครับวันนี้ก็ นำวิธีการปลูกอ้อยเล็กๆน้อยๆมาฝากท่านผู้ชมเนาะแบบง่ายนะท่านผู้ชมเนาะนะครับ ยังไงก็ นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ